เราอยู่ในโลกของเมทริกซ์ มนุษย์ก็อยู่ในโลกของเมทริกซ์ แต่เมทริกซ์ของแท้และของเทียมต่างกัน ระบบเมทริกซ์ถูกสร้างอยู่บนดวงจันทร์ โดยโกเซียดูซา ซึ่งติดต่อกับ being มนุษย์ต่างดาว ไทเกทัน ที่อยู่รอบดาวฤกษ์ไกลเพอาเดียน ที่ชื่อว่า สุวารุออฟเอรา ให้ข้อมูลว่า มนุษย์โลกถูกขังอยู่ในโปรแกรมเมทริกซ์ เราจึงมองเห็นแค่ภาพสามมิติ เพียงเท่านั้น ซึ่งเป็นเครื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ด้วยโปรแกรมโฮโลแกรม เป็นเพียงภาพลวงตาสามมิติ คุมโลกเราเอาไว้ เราจึงเห็นเพียงแค่ภาพที่ถูกโหลดเอาไว้ เฉพาะในโปรแกรมนี้เท่านั้น เราจึงมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ในมิติที่สูงกว่านี้ได้ อย่างมิติที่ห้า ซึ่งมิตินี้ก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่มนุษย์เรามองไม่เห็นภาพความจริง เพราะเราถูกควบคุมด้วยโปรแกรม เมื่อ 12,500 ปีมาแล้ว สหพันธ์กาแล็กติก The Galactic Federal of World ต้องการควบคุมจิตวิญญาณของเรปทิเลียนขังไว้ในโลกนี้ หลังจากสงครามของดาวไทเมตกับดาวอังคาร ให้อยู่ในโปรแกรมของแท้ ระบบสามมิติ โดยใช้กฎของแรงดึงดูดมาควบคุม กฎก็คือ คุณดึงดูดสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา ซึ่งอยู่บนดวงจันทร์ คอมพิวเตอร์นี้จะอ่านความคิด ความต้องการ และอารมณ์ ความรู้สึกจากสมองของมนุษย์ และเปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่ส่งกลับไปเก็บไว้ที่ระบบ เป็นสิ่งที่คุณเชื่อและตัวคุณเองก็ควบคุม ระบบเมทริกซ์ที่จะส่งผลกลับมาทำให้คุณเห็นความเป็นจริง กลับมาเช่นนั้น ระบบเมทริกซ์เก่าแก่มากแล้ว จึงทำให้เรปทิเลียนแฮกระบบคอมพิวเตอร์ได้จนสำเร็จ และแฮกเมทริกซ์ในระบบดวงจันทร์ด้วย จึงทำให้มนุษย์เห็นแค่ระบบสามมิติ ที่เรปทิเลียนสร้างขึ้นมาเพียงเท่านั้น จึงทำให้มีเมทริกซ์มีสองแบบคือ เมทริกซ์ที่เป็นของแท้ที่รันด้วยระบบกฎแห่งแรงดึงดูดที่สร้างโดยสหพันธ์กาแล็กติก และแบบที่สองคือแบบเรปทิเลียนแฮกระบบมาเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของมนุษย์ เมทริกซ์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นี้ เมื่ออยู่ใกล้มีอันตรายมาก ทำให้เป็นโรคมะเร็งต่างๆได้ง่าย โดยเฉพาะอเมริกาและยุโรปเมืองใหญ่ๆ แต่ถ้าที่ไหนมีแหล่งพลังงานจากธรรมชาติ เช่น ภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำ ก็จะไม่ได้รับผลกระทบ หรือได้รับน้อยมาก เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่ดีมากกว่า ระบบเมทริกซ์เก่าแก่มาก ช่วงแรกจะมีนิวเคลียร์อยู่ 12 เครื่อง ตอนนี้ถูกปิดไปเกือบหมดแล้ว โดยต่างดาวอาร์คทูเลียน มนุษย์เราจึงเริ่มเห็นอะไรแปลกๆมากขึ้น โดยไม่ได้คิดไปเอง เพราะระบบมีการรั่วไหลนั่นเอง ตอนช่วงสงครามสหพันธ์กาแล็กติก ได้กักขังเลปทีเลียนไว้ในโลก3มิติ และสร้างประตูสตาร์เกต เวนออนแลนด์เบล ขึ้นมาคุมโลกเอาไว้ และมีมนุษย์ต่างดาว being เหล่าชาวแสงมาช่วยปลดปล่อยโลกและติดต่อกับมนุษย์โลก ระบบเมทริกซ์3มิติคือ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ออกมาเพื่อเป็นโฮโลแกรมคลุมมิติที่ 5 เอาไว้ ถูกส่งโปรเจคเตอร์ลงมาจากดวงจันทร์ โปรแกรมทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล สหพันธ์กาแล็กซี่สามารถหยุดโปรแกรมเหล่านี้ได้ แต่มันขัดกฎความเจตจำนงเสรีที่เป็น free will อิสระ หรือความสมัครใจของมนุษย์ เพราะมนุษย์ปรับตัวกับระบบมิติที่ 5 ได้ยาก ถ้าโดนบังคับให้ไปอยู่ในทันทีต้องใช้เวลา สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติที่ 4 จะถูกเปิดเผย เช่น สัตว์ประหลาดต่างๆ จิตวิญญาณในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งเรือยานอากาศ UFO และทุกอย่างที่อยู่ในมิติที่ 3 4 และมิติที่ 5 จะปรากฏขึ้นพร้อมกันทีเดียว แต่มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นรู้ก็ไม่พร้อมที่จะรับรู้สิ่งเหล่านี้ จึงทำให้เกิดอาการต่างๆ ขึ้นมาต่อระบบของร่างกาย และระบบประสาท ซึ่งนี่ก็คือการบังคับให้เปิดมิติที่ 5 ด้วยระบบไม่ใช่โดยธรรมชาติของตนเอง ซึ่งเป็นความแตกต่างกัน โฮโลแกรมไม่ใช่เป็นเพียงแค่แสงหรือลวงตาเท่านั้น เมื่อใช้โฮโลแกรมเป็นจำนวนมาก มันเป็นพลังงานทำให้เกิด force field แวนออเลนเบลส์ที่อยู่รอบๆโลก เป็นผนังกำแพงกั้นของมิติที่ 3 เราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านกำแพงนี้ได้เลย ถ้าไม่ใช่เทคโนโลยีควบคุม คลื่นความถี่พลังงานและถ้าจิตของเราไม่มีพลังความถี่สูงที่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องยกระดับจิตสำนึกของเราด้วยตัวของเราเองให้สูงเพียงพอกับความถี่ที่จะก้าวข้ามผนังกำแพงนี้ไปได้ เพราะเมื่อถ้าหากเราตายไปก็จะถูกส่งให้กลับมาเกิดบนโลกนี้อีกเหมือนเดิม ดังนั้นคนที่ตื่นรู้มีจิตที่พัฒนาสูงขึ้นแล้ว ออกจากความเชื่อเก่าต่างๆตามบรรพบุรุษที่โดนปลูกฝังเอาไว้ก็จะหลุดจากเมทริกซ์นี้ได้ และสามารถเลือกได้ว่าจะเกิดมาบนโลกนี้ โลกคู่ขนานอื่นหรือไปอีกมิติหรือกลับสู่แหล่งที่มาของเราได้นั่นเอง ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ฝ่ายมืดเรปทิเลียน ที่ควบคุมโลกมนุษย์ จึงไม่อยากให้มนุษย์โลกนี้ได้รู้ความจริงเพราะไม่อยากให้มนุษย์หนีออกไปได้เพื่อจะเก็บไว้เป็นทาสจึงได้สร้างความเชื่อและความกลัวต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์มีความถี่ต่ำและวนเวียนมาเกิดในโลกเดิมแห่งนี้ เมื่อ 12,500 ปีตอนระบบเมทริกซ์ถูกติดตั้ง ตอนนั้นมีประชากรมนุษย์อยู่ในโลก เป็นชาวไลเลียนหรือไรราซึ่งวิวัฒนาการมาจากดาวโลกดวงนี้และติดอยู่ในระบบสามมิตินี้เช่นกันสหพันธ์กาแล็กติกกำลังแก้ไขปัญหานี้และเร่งทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จในเร็ววันแต่ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของมนุษย์ด้วย โปรแกรมเมทริกซ์ของแท้ที่สหพันธ์กาแล็กติกสร้างขึ้นมาอยู่บนดวงจันทร์คือเมทริกซ์ของแท้3มิติ Original 3D โปรแกรม3มิติเป็นระบบคอมพิวเตอร์กฎของโปรแกรมเมทริกซ์คือต้องใช้จินตนาการการสร้างสรรค์โลกของตนเองขึ้นมาผ่านความคิด แล้วคอมพิวเตอร์จะอ่านความคิดของคุณว่าคุณต้องการอะไรต้องการจากที่ไหนสั่งการด้วยมือและความคิดของคุณโดยใช้จินตนาการของคุณสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเหมือนคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นพระผู้สร้าง หรือจักรวาลได้จัดตามนั้นนั่นเอง กฎของเมทริกซ์ของแท้3มิติ Original 3D ไม่ได้ทำให้เราต้องตกเป็นทาสของใคร แต่ที่เราเป็นทาสในเมทริกซ์แบบทุกวันนี้ ก็เพราะว่าพวกเรปทิเลียนเข้ามาแฮ็กระบบโปรแกรม ปลุกเมทริกซ์ของแท้แล้วป้อนข้อมูลใหม่ ใส่เข้าไปให้เรามีระบบความเชื่อต่างๆที่ผิดเพี้ยนไป เช่น ให้เชื่อว่ามนุษย์เราจะแก่เร็ว สร้างความเชื่อที่มีข้อจำกัด ให้อยู่ในกรอบประเพณีความเชื่อเก่าแก่ ความกลัว ความถี่ต่ำ และทำให้มนุษย์ไม่สามารถได้ใช้โปรแกรมของแท้ Original 3D จากโลกของดวงจันทร์จริงๆ กฎของเมทริกซ์ของแท้ Original 3D คือกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction มีความเป็นกลาง ถ้าคุณปรารถนาอะไร คุณก็จะได้สิ่งนั้น แต่เรปทิเลียนดันมาแฮก เปลี่ยนระบบให้มนุษย์ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา และป้อนข้อมูลให้มนุษย์คิดว่าตัวเองมีข้อจำกัด ตัวเล็กลีบ ไม่มีความสามารถที่เพียงพอ และมีอายุสั้นๆ เฉลี่ยแค่ 100 ปี เพียงแค่นั้น ฝ่ายมืดสร้างตำราคัมภีร์และความเชื่อต่างๆ ขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์อยู่ในกรอบแบ่งชนชั้น ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม ให้ทำสงครามแย่งชิงดินแดน ฆ่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง เพื่อให้เกิดความถี่ต่ำ เอา DNA และจีโนมของเราออกไป จาก 12 เส้น ให้เหลือแค่ 2 เส้น แค่พอมีสมองไว้ใช้กับงาน และทำตามคำสั่งได้เพียงเท่านั้น และปิดบังความจริงของจักรวาลทั้งหมด จริงๆแล้วมนุษย์เราสามารถมีอายุยาวนานมากกว่านี้เป็นพันปี นอกจากนั้นฝ่ายมืดยังสามารถสร้างภาพโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อมเข้ามาสนับสนุน เพื่อให้มนุษย์มีความเชื่อในแบบต่างๆ หลากหลายตามชุมชนนั้นๆ ด้วยสิ่งที่เราเห็นบนโลกมายามิติที่3แห่งนี้ มันจึงเป็นเพียงโปรแกรมโฮโลแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ของจริง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามียีนที่ควบคุมความแก่ของเรา แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่เข้าใจว่าจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะของเราสามารถเปิดและปิดยีนของเราได้ และสามารถสร้างยีนขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วย นี่แหละคือการแฮกระบบให้เราเชื่อในสิ่งที่เรปทิเลียนต้องการ เพื่อ ประโยชน์ของตนเองในการควบคุมมนุษย์ให้เป็นทาสไม่ให้เราตื่นรู้จะได้ครอบครองทรัพยากรธรรมชาติบนโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียวเพียงเท่านั้น ให้เราทำความเข้าใจใหม่ว่าดวงจันทร์คือยานมีระบบเมทริกซ์ที่ถูกสร้างขึ้นที่นั่น และเราต้องหาวิธีการออกจากเมทริกซ์ทาสกันโดยการสร้างพลังงานความถี่สูงรักกัน Unconditional Love มอบความรักที่ไร้เงื่อนไข ร่าเริงสดใสทำสมาธิ เข้าหาพลังงานจากแหล่งธรรมชาติ ให้มากที่สุด คือพูดทำในเชิงบวกอย่างเดียวเพียงเท่านั้นเพื่อให้เกิดการตื่นรู้และออกจากเมทริกซ์ ความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ ก็ขอขอบคุณนะคะผู้แปลก็คือ Facebook ของคุณบูธเดย์หรือคุณต้อยนะคะก็ขอบคุณนะคะและส่งความรักให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ